เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็8 โมงเช้ากว่าเด้อจ้าเพิ่งมาจากหาผักเกษตรแต่เช้าเลยเด้อบัดนี้ อันพี่น้องสิพาไปเบิ่งอันนี้ดอกจ้า ลูกไก่ชนออกใหม่ป๊าด ขับรถมา โอ้ยบ่ทันบ่ทันพี่น้อง มื้อนั้นพาไปนับอันไข่เพิ่นอยู่21หน่วย มามื้อนี้ ออกมาแล้วแม่จ้ามื้อนั้นนั่นได้พามาเบิ่งคอกนี่เด้อจ้าว่าไข่8หน่วยออกสี่โตแต่เหยียบตายหนึ่ง แล้วก็ค้างหังไว้บัดนี้ ไอ้ ฟุ้งนี่แม่จ้าพี่น้อง โอ้ยปัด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  บักหลาอีหลาแม่ ไข่21หน่วย ว้าจังไหนมันคือฟักออกมาหลายแท้โอ้ยบ่คิดสิหลายปานนี้เนาะเอาเอาเอาไป นี่สี่โต เดี๋ยวสินับเบิ่งเด้อพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่พูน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  ไก่ชนมีครูพอเลยแม่จ้ะ สี่แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13โตป้า มาถ่ายบ่ทันแม่จ้า ตำอิดสัญญาว่าอีก2 มื้ออันสิพามาเบิงอัน ไก่แม่นี่ฟัก เพราะว่ามื้อนั้นมันเพิ่งสิเจาะ โอ้ย อิหยังก็ได้นี่มาแซงเว้านี่ โอ้ยหมา โอ้ยพุ่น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 แม่เขาพาลูกไปอันถิ่มไปอีกที่โตไปแม่ละ ไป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 โอ้ยตาหักตาแพงแท้ แพนด้าถอยไป แพนด้าไม่ต้องมาพูดกับแม่ โอ้ยบักหลาอีหลาโอ้ยจนว่า10กว่าโตคือเก่งเถอะวะ โอ้ยแข็งแรงสู่โตเลยพี่น้อง โอ้ยสิหลอดจากโตนะไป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 พุ่นไปหาแม่พุ่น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  ฝูงอยู่พุ่นลูกไปไปไป ไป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  ไปไปไปแม่ โอ้ยอ้วนจำม่ำจำม่ำกันพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ แม่นี่แหละว่าจ้าที่ว่าไข่21หน่วยแล้วสิพามาเบิงว่าอันเบาะแล้วมันสิได้จักโตแม่จ้ะ มีทั้งดำประดู ขาขน สีกด สีขาวที่มาจังใดเนาะบัดนี้ พอใดเนาะบัดนี้ โอ้ยหมากะ หมาขี้เหือนฉีดยาแล้ว เอา โอ้ยพี่น้อง มันก็ไปไกลเนาะไปไกลเขาเขาก็ย่านแม่จ้ะ โอ้ ปาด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  เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งได้ซ้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปอีกได้บ่นอ คอกงัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเหลือไข่จักหน่วยว่างหันนับได้12 13ตัวนี่บ่ โอ้ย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  ฟัก ป๊าดมีตายน้ำแม่จ้า พี่น้องนี่ ออกบ่ได้ ตาย โอ้ยเอ๊ะ นี่หนึ่ง เฮ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วย ตายเป็นโตเห็นแล้วตายหนึ่งแม่จ้ะ โอ้ยซอยกับบ่ทัน อันฟักมือนี่เบิด โอ้ย พี่น้องบ่ได้เบิ่งแค่สองมือก็เลย จาก21 21ลบ6เหลือเท่าใดเนาะ มันต้อง15แม่นบ่พี่น้อง เอ้า หายไปใส่สามโตเนาะ บางหันนับได้ มันต้อง15โตเด้แม่นบ่พี่น้อง ไข่21หน่วยนี่ เห็นซากอยู่นี่หก ลูกเขาต้องได้15โต แต่ว่าหันนับได้13แม่จ้ะ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้คือที่ออกมาก่อนหน้านี่สองมือ ลูกเขาก็อุปุอีปิได้สามโต <laughs> สามโตสามสีมือนั่นที่พาเบิ่งอะจ้ะ ไข่แค่แปดหน่วยบัดแม่นี่โอ้ย อันแม่นี่คือกดแดงจ้ะ แม่นั่นคือกดเทาปกติเขาเป็นอันคู่กัน เป็นพี่น้องคู่กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งอีกเทื่อนึงแน่ เดี๋ยวขอเบิ่งให้ชัดๆเบิ่งมีจักโต หนึ่งสองสามสี่ โอ้ย พอไปใกล้เขาเขาก็พาลูกหมอบแม่จ้ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ เอ๊ะ อยากหูแม้เดี๋ยวเขาไปนับเบิ่งดู หนึ่งสอง โอ้ย มันกะบ่อยู่นิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งแน่ เหยียบคอลูก เหยียบหยัง เหยียบ เฮ้ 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 โอ้ย สามโตจักไปทางใด อันงัวนี่มันกำลังท้อง มันก็สิ เอ้ย ส่งให้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเขาแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่เด้อจ้า บัดนี้ ส่ำนี้เด้อจ้า ว้าย